ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามคลิปกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ อาคารที่เก็บสรีระสังขารท่านอดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อมานิตครับ ก็ เป็นที่อยู่ ที่บนเขาสมอแคงที่เขาแห่งนี้ก็ยังมี พระพุทธรูปกวนอิมอิมหยกขาว มีหอชมวิว เออธรรมชาตินะชมเมือง พิษณุโลก แล้วก็ วังทองได้ไกลสวยมากครับ ชมภาพบรรยากาศวัดหิรัญญาราม หรืออะไรไม่แน่ใจครับ วัดหิรัญคีรียารามครับ จำได้ชื่อวัดหิรัญคีรียารามนึกออกแล้ว เป็นที่ประดิษฐาน เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวเขาว่าเขาเขียนเขาบอกว่าองค์ใหญ่ที่สุดในในโลกมันใช่ครับ อาจจะ ดูที่อื่นมันใหญ่กว่านี้ แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นหยกขาวครับ ก็ให้ดูรอบๆบริเวณนะครับ สำหรับคนที่จะมาก็อยู่บนเขาสมอแคงเป็นที่เที่ยวด้วยครับที่ทำบุญด้วย วิวสวยงามด้วยครับ ก็มาดูด้วยกัน ก็ชม บรรยากาศบนวัด หิ ฮา หิรัญคีรียาราม นะครับ อันนี้เป็นหอที่ เก็บสรีระสังขารอดีตท่านเจ้าวาดครับนิด ก็มีคนทำความสะอาดตลอดก็ก็บอกให้ถอดรองเท้าด้วยขึ้นไปไหว้พระพุทธก็ห้ามจับ พญานาคครับ ก็ น่าจะถูกแล้วทางโน้นน่าจะเป็นศาลาการประเรียนครับ อันนี้ก็ อำเภอวังทองให้ดูรอบๆบริเวณวัดนะครับ สวยงามร่มเย็น สวยงามร่มเย็นดีขนาดไหนครับ ก็ดูดูไปด้วยกันครับ กับความสวยงาม ของวัด หิรัญคีรียารามครับ น่าจะเป็นชื่อนี้ทางโน้นเป็นที่อยู่ของเจ้าแม่กวนอิมหยกขาว เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ก็หลังจากออกมาจากทาง กุฏิ ที่เก็บสรีระหลวงพ่อแล้ว เดี๋ยวผมจะพา ชมตรงที่ ประดิษฐาน ใช้คำว่าประดิษฐานก็ไม่น่าจะถูกมั้งเจ้าแม่กวนอิมครับ หรือยังไงไม่รู้แล้วแต่คนเรียกครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้คงคงจะไม่ขึ้นไปให้เห็นไกลๆครับ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาว แล้วก็จะมี จุดชมวิวธรรมชาติอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปนะครับ ว่าจุดชมวิวสวยขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะไปจุดชมวิว ก็จะมาถึงจุดที่ว่าจะขึ้นชมวิวนะครับ เขาก็บอกมีห้องน้ำอยู่ข้างล่างถ้าใครจะเข้าครับซ้ายขวาหญิงชาย ก็มีเขียนบอกว่า ให้ถอดรองเท้าครับ ก็เดินขึ้นมาจะเจอด่านแรกก็คือ พระมหากัจจายครับ สังกัจจายฮะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆสีต่างๆสวยงามครับมาคราวก่อนไม่เห็น มาตอนนี้เห็นเดี๋ยวผมจะพาดูจุดชมวิวเขาเลยครับ สวยงามขนาดไหน ก็ให้ดูครับ นี่คือจุดชมวิว ส่วนเขาทางที่เห็นน่าจะเป็นเขาไปทางหมู่บ้านรักไทยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอโนนมะปรางครับ ของพิษณุโลกเช่นกันสวยงามมาก อันนี้ที่เห็นหมู่บ้านก็อยู่ในเขตอำเภอวังทองครับ ครับ ส่วนตัวอำเภอนั้นน่าจะอยู่ด้านข้างที่มีต้นไม้บัง อันนี้ก็ถือว่า วิวสวยนะครับมองวิวธรรมชาติได้สวย ผมก็ไม่รู้แล้วแต่มุมมองความคิด ไปบ้านรักไทยบ้านรูปหัวใจต้นไม้ก็เห็นได้แค่นี้เหมือนกันครับมองเห็นแบบไกลเหมือนตรงนี้เหมือนกันครับ แต่ตรงนู้นไม่รู้แปลกที่ต้นไม้รูปหัวใจหรือโปรโมทดีไม่รู้ครับหรือชื่อบ้านรักไทยขาย ขายออกขายดีหรือเปล่าของเนินมะปรางคนก็ นิยม ใช้คำว่า ไปบ้านรักไทยก็ต้องหาไปเช็คอินถ่ายรูปผมก็เคยไปมาแล้วครับ ก็เปรียบเทียบว่าสวยคนละแบบครับตรงนี้ก็สวยเหมือนกันครับไม่ได้ยิ่งหย่อนกัน ก็เลยอยากจะบอกไว้ประมาณนี้ แต่ละที่มีเสน่ห์ความสวยงามไม่เหมือนกันครับ